สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอก
มากนะคะวันนี้นะคะสองท่าน
หนูเห็นกินกับตะแซ่บเหรอ
นะคะ
วันนี้สองท่านนะคะวันนี้จัดนะคะ
คะ เดี๋ยวเดี๋ยว
แซ่บมากนะคะ
เป็นความน่ารักนะคะของสีภรรยานะคะ ที่กำลังถ่ายคุณสามีทาน
นี่ผมได้กิน ผมได้กินโชว์นะครับผม
เดี๋ยว ขอโทษนะคะ ที่เรียกมากินนี่ไม่ใช่อะไรนะเรียกมาเอาคลิป
ผมกินจริงๆนะครับนี่โอ้ใช่
โอ้ยกระทั่งตัดหญ้ากระทั่งตัดได้ยินเยอะ
นี่ทานจริงๆนะคะ
โอ้โห
ส่วนคุณภรรยาทั้งสองท่านน่ารักมากค่ะ
นี่ถ่ายคลิปนะคะ
เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากค่ะ คุณภรรยาถ่ายรูปคุณสามีทานข้าว
โอ้ย ตา
ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
ถ้าใช่ไหมถ้าไม่ใช่นะผมไม่กินหรอก
คุณ ขวัญเจอสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
แซ่บแซ่บ
สองภรรยาใช่ค่ะแม่มาลี
แซ่บแซ่บนะคะ แซ่บมาก
ทั้งสองมาภรรยาเนี่ยนะน่ารักดี
แซ่บบ่พี่ดอน
เออไม่ใช่หรอกผมไม่กินหรอก
อ๋อ
อ๋อบอกว่าไม่แซ่บไม่กินนะคะ บอกแซ่บบอกกินนะคะไม่แซ่บไม่กินค่ะ ต้องแซ่บแซ่บนะคะ
โอ้ตันทางรถเผิน
โอ้แซ่บมาก
อ๋อ
บ้านแม่ออฟนะคะ
ช่างก็ตัดหญ้าด้วยนะคะ ข้างหน้าเนาะ
ทำได้ยังไงเนี่ยเก็บ
ครับผม
ก็
ผมว่าเกมเรานะครับ
ส้มตำอร่อยมาก
ส้มตำมา
โอ้โห
ก็ไม่อยากไปกินส้มตำนะ
เสียงก็จะเป็นเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะ
เสียงเครื่องตัดหญ้าค่ะ พัฒนาไปด้วยค่ะ
หญ้าแล้วก็ปรับภูมิทัศน์นะคะ ครอบครัวนะคะเพื่อที่จะเป็น บ้านใหม่นะคะที่นะ
มาดูใหญ่กับพี่รอนกินแบบ โอ้โหแบบอร่อยอร่อยเลยนะเนี่ย นะคะ
มาคนนี้มา
แซ่บเลย
อืม
แซ่บๆเลยนะคะ
พอนะพอนะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
กินส้มตำนะคะ อันนี้
อืม
ไม่ไปซิเลอร์แล้ววันนี้ค่ะ
เอาไปเพื่อ
ไปขนของ
เราจะไปขนของต่อนะคะ
นี่นะคะเหลืออีกสองหลังค่ะกระต๊อบนะคะ เดี๋ยวก็มาอีกค่ะ แล้วก็เป็นสี่หลังนะคะโหแม่มาต่อยมาแล้ว
มาแล้วนะคะ
แม่ต่อยมาแล้ว แม่ต่อยมาแล้ว
เนี่ย ซิเลอร์เหรอ
แม่ต่อยมาแล้ว แม่ต่อยมาแล้ว
โอ้ยไม่เรียวมาตีคน แล้ว
อะไรของเขาไม่รู้นะคะ FC เนี่ยเยอะมากนะคะ นี่ค่ะช่างก็เอาหญ้านะคะตัดแล้วก็เอาหญ้าไปให้วัวด้วยค่ะมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ
เอาวันนี้เราไปนั่งเฮือนอยู่สิโลกอะ
ไปนั่งไหมแม่ ไปนั่งตรงนั้นเราเดี๋ยวเขาจะถ่ายแคปรูปนี่
สิโลก
สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวขยายโอ้ยน่ารักมากค่ะแม่ผู้ใหญ่และพีพันธ์สวย โอ้ยเดี๋ยวข้าถ่ายก่อนเด้อ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ก็นี่เราปกติอันนี้แล้วเนาะ
เบิ่งเด้อเดี๋ยวไปติเด้อ
อะไรคะ
เดี๋ยวไปถ่ายช่างขนหญ้าให้วัวก่อนนะคะเป็นประโยชน์หมดค่ะหญ้านะคะนี่ก็หญ้าหวานนะคะช่างก็จะตัดเอานะคะแม่ผู้ใหญ่ก็จะให้ช่างมาตัดเอาบ่อยๆเลย
สวัสดีนะคะสวัสดีคุณ
เพื่อจะให้มันสะอาดนะคะ
ช่วยน้องนัทนะคะ
ต้องขอขอบคุณช่างนะคะวันนี้ไปช่วยขน อะไร อ๋อช่างแม่อะไรนี่แมลงอะไรบินแท้ อยู่ไสมันอยู่ไสรังเขานี่ แมงน้ำมวกเนาะ เขาเรียกว่าแมงปอค่ะแมงน้ำมวกนะ ไปเอาอีกไหมคะช่างตรงนั้นบอก ค่ะ
สวัสดีจ้าคุณใหญ่คนสวยสวัสดีน้องก๊อตนะคะ บ้านใหม่น้องนัทนะคะ
นี่ค่ะช่างก็น่ารักมากเลยนะคะเขาก็มาช่วยขนนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องช่างพงไอเดีย channel และช่องแม่ต่อย
อ้าวมาแล้วมาแล้วพ่อเปามาแล้ว
มาทีแม่ผู้ใหญ่
คะ
เอามาทำคลิปที่นี่เหรอคะ
จ้า
บ้านแม่ผู้ใหญ่เนาะ
ค่ะแต่ก่อนแม่ผู้ใหญ่ก็มีคอกวัว
วิวหลักล้าน แม่ขายไหม2 บาท
อะไร2 บาท
เอาวิวหลักล้านแต่ขอซื้อ2 บาท
อ๋อไม่ขาย <laughs>
เขาถามซื้อเป็นล้านนะคะ แต่แม่น้องมาต่อยถามซื้อ
2 บาทนะคะแม่มาต่อย
ค่ะ
นะเร็วมากค่ะเขาขนเนาะเก่งเลยนะคะนี่เดี๋ยวแล้วอีก2
มีแต่คนของเนาะ
หลังนะคะก็หมดแล้วจะเอาไว้ข้างหนูนาหรือเปล่า
เดี๋ยวตอนเย็นก็เอาวัวเข้าคอกแล้วครับผม
แม่ผู้ใหญ่คิดว่าเอาขยับไปแบบนั้นได้ป่ะพ่อเรียงไปนะ
ตั้งร้านหมูกระทะสิ
ก็เหมาะหมดเนาะค่ะเนาะเหมาะจริงๆ
แม่ผู้ใหญ่ก็ชูบอกว่าคอกวัวใช่เปล่าครับ
แม่ผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวค่ำนี้ก็จะเอาวัวมาเข้าแล้วครับผม
ไม่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วพี่เดือ
อ๋อ เลยครับพี่นาน
เปลี่ยนชื่ออะไรคะนัท
บ้านเชียงภู
อ๋อเปลี่ยน อ๋อต้อง
บ้านเคียงภู
แก้ไขข่าวด้วยนะครับ
วิชกร
เดี๋ยวบ้านเคียงภูเขามีแล้วนะ
อย่าเอาเนาะ
เจ้าจะมาเรียนแบบเขาเหรอบ้านเคียง
ไม่ต้องเรียนแบบแล้วหนูนาคิดว่าจะเอาอะไรล่ะ
ข้าวคนแก่เนาะเขาจะแจกกับมีผลมะตูมกับผลมะกอก
ก็เลยเป็นบ้านกกอกกับบ้านกกตูม
บอกว่า จะแล้วคนจะเลือกอันเอาไหนมีสองให้คนเลือก แต่ว่าอีกคนหนึ่งก็เลือกกบมะตูมใช่ป่ะอีกคนหนึ่งก็เลือกมะกอกจะไปปลูกใครจะปลูก
ใช่
ก็ทีนี้เอาไปปลูกก็เกิดพร้อมกันก็เลยอ่ะ
เป็นมะกอกมะตูม
เป็นมะกอกมะตูม
มะกอกมะตูมก็เลยตั้งชื่อบ้านหมู่บ้านเลย
อันนี้คือที่มาของหมู่บ้านกกอกกกตูมนะคะ
พูดง่ายๆก็โคตรเง่าสักราชเดียวกัน
ใช่คนเงานู้นตั้งแต่เรายังไม่เกิดเราเป็นเด็กน้อยแล้วโอ้ยยังไม่เป็นวุ้นเป็นอะไรอยู่เลยยังเป็นอะไรอยู่เลย
ยังเป็นวุ้นมะพร้าวอยู่
ใช่เราไม่รู้หนูแต่ว่า
และพี่ดอนจะให้ชื่อว่าร้านอะไรล่ะ
ร้านอะไรก็ได้ครับผมเพราะว่าตรงแวะมาถ้าเป็นร้านเขาตรงแวะอยู่แล้ว ถ้าเป็นร้านทำกับข้าวร้านอะไรเขาต้องแวะอยู่แล้วครับผม
เป็นภาพในการสัมภาษณ์พี่ดอนนะ
หนูนาล่ะหนูนาล่ะคิด
คะ
โบราณนะครับชื่อบ้านกกอกกกตูมเนาะ
ว่าจะร้านอะไรดี
ร้านกลางภูค่ะแม่
แต่บ้านมะนาว
ร้านกลาง
เพราะว่า
นี่เพราะว่า
ภู
เราอยู่ตรงแอ่งใช่ไหมเราอยู่ตรง
บ้านมะนาวนี่จะ ทีหลังใช่เปล่า
ค่ะตรงแอ่ง
กลาง
เพราะมะนาวจะเปรี้ยวเนาะเขาจะทีหลัง
ค่ะ
อันนั้นเขาว่าเทิงภูเนาะแต่เราเป็นกลางภูโอ้ก็ดีนะคะ
อันนั้นมันเทิงภูแต่ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะแม่
อ๋อค่ะ
ก็คือร้านกลางภู
โอ้ยจริง
ร้านกลาง
ถ้าพัฒนาก็พัฒนาอยู่นะคะถ้าตัดยากก็ตัดนะคะ FC
แม่ผู้ใหญ่ทำไมต้องทำท่าแบบนี้
เอานี่เด้สายมันสั้นเลย
สายมันสั้น
แม่ยืมไอ้ซัดหนูนาแล้วมันสั้นแล้วทำกองจ่องอยู่นี่ละ
ทำไมแม่ไม่เอาออกมาจากกระเป๋าเลย
โอ้ยแม่ก็ไม่ได้มือตะกี้นะท่ายสองสามอัน
ป้ามอน ป้ามอน
จนไม่ได้อันดับอันโทรศัพท์ <laughs> โอ้ย
ค่ะ กระท่อมน้อยคอยรัก
ร้านกลางภู
กระท่อมน้อยคอยรัก
โอ้โห
กระท่อมน้อยคอยรักคอยแฟน
เดี๋ยว คอยจองเราเด้อโน่นจองแล้วนะตรงนั้นน่ะ
อะไรเถียงนาก็เป็นแบบ
เถียงนาน้อยข้างในนั่นดิ
นี่ตอนพาไปดูเถียงนา ชิลมาก
ไม่ชิวหนูเห็นมาตั้งแต่เกิด
นี่นะคะเราก็เหลืออีกสองกระต๊อบนะคะเดี๋ยวก็รอค่ะก็จะมาถึงอีกแล้วนะคะ
บรรยากาศแบบ ตั้งแต่เกิดนะคะก็เลยรู้
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะคะสวัสดีจ้า